สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากประเด็นดราม่า
ป้าปูนา
ในการค้าทำธุรกิจอะไรก็ตามเมื่อมีการเจรจาซื้อขายการติดต่อสั่งออเดอร์การทำสัญญา หรือเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งการในค้าขายในกรณีที่มีการติดต่อสั่งผลิต เป็นจำนวนที่ชัดเจนอย่างน้อย ต้องมีหลักฐานการเป็นใบ PO สั่งออเดอร์สินค้าอย่างน้อยสุด จะได้เก็บไว้เป็นหลักฐานว่ามีการสั่งออเดอร์จริง การตกปากรับคำปากเปล่า อาจเป็นอะไรที่เลื่อนลอยความไว้เนื้อเชื่อใจความสงสารนั้น ไม่มีในมุมของธุรกิจ ต้องตรงไปตรงมาเท่านั้น เพื่อแสดงความสุจริตใจของทั้งสองฝ่าย เพราะเวลาอ้อยเข้าปากช้างนั้น จะคายออกมาก็ยากแล้วนั่นเอง และสิ่งสำคัญ พฤติการอย่างที่ทนายไพศาลกล่าวไว้ ถ้าสืบด้วยพยานหลักฐานแสดงต่อศาลแล้วนั้น มีพฤติการที่มิชอบด้วยเหตุ และผลก็อาจจะสามารถดำเนินคดีได้ สิ่งที่เราได้เรียนรู้อีกอย่างคือประเด็นคุณปอที่โทรเข้ามาในรายการคุณปอได้ติดต่อซื้อขายน้ำปูนากับทางคุณป้า ซึ่งทางคุณป้าแจ้งว่าจะรับซื้อได้ และให้ส่งตัวอย่างมาทดสอบมาตรฐานของเธอก่อน และจะรับซื้อทางคุณปอจึงคิดเอาเอง และไปติดต่อกับทางชาวบ้านให้เร่งผลิตมาจำนวนกว่า 200 โล แต่ไม่ได้ตกลงกับคุณป้าปูนาเป็นกิจจะลักษณะหรือยังไม่ ได้เปิดใบ PO สั่งซื้อรับออเดอร์ตั้งแต่แรกแต่คุณปอกลับไปบอกให้ชาวบ้านผลิตรอไว้เยอะๆ แต่พอคุณป้าผ่านตัดฉุกเฉินคุณปโทรตามจี้ให้โอนเงินที่ค้างอยู่ก่อนหน้านี้ ซึ่งคุณป้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลยังไม่สามารถดำเนินการได้ตอนนั้น แต่หลังจากนั้นคุณป้าปูนาพักฟื้นกลับมาเขาก็จ่ายครบทุกบาททุกสตางค์เรียบร้อยไม่ค้างแต่อย่างใดจบประเด็นนี้ไป แต่ปัญหาอยู่ที่คุณปอไปให้บอกชาวบ้านปากเปล่าให้ลงทุนซื้ออุปกรณ์มาผลิตสินค้าให้สินค้าได้ค้างสต็อกไว้ในช่วงที่คุณป้าปูนาป่วยอยู่ และเขารู้สึกไม่โอเคกับคุณปอที่โทรตามทวงตี 3ตี 4เพราะเห็นว่าไม่เชื่อใจกันจึงเลิกค้าขายกันไปทำให้ออเดอร์ที่คุณปอรับปากกับชาวบ้านค้างสต็อกไว้200 โลไม่ได้ส่งขายให้คุณป้าปูนาซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับคุณป้าปูนาเพราะไม่ได้ตกลงสั่งซื้อกับชาวบ้านตั้งแต่แรกนั่นเอง แต่เป็นคุณปอไปสั่งชาวบ้านให้ผลิตเองพอชาวบ้านเวยขายไม่ได้ก็มาบังคับให้คุณป้าปูนารับผิดชอบทั้งๆที่คุณป้าปูนาไม่ได้สั่งออเดอร์จากชาวบ้านเลย เพราะเป็นการเจรจากับคุณปอเท่านั้น และไม่ได้มีการเปิดใบ PO ออเดอร์สั่งซื้อสินค้าเป็นหลักฐานในความเป็นจริงแล้วคุณปอต้องเปิดบิลออเดอร์สินค้า หรือฐานสั่งซื้อกับคุณป้าปูนาก่อนที่จะมาบอกชาวบ้านให้ผลิตนี่คือตามขั้นตอนที่ถูกต้องไม่ใช่ติดต่างคิดไปเอง แต่ประเด็นนี้ทางคุณป้าปูนาก็ได้ช่วยแก้ปัญหา โดยการที่จะยังรับสินค้าของชาวบ้าน อยู่โดยให้ส่งตัวอย่างไปทดสอบมาตรฐานก่อนถ้าผ่านก็ยังจะรับซื้อล็อตนี้ได้อยู่นั่นเอง บทเรียนครั้งนี้เมื่อทำธุรกิจค้าขายสิ่งสำคัญต้องออกบิล หรือ PO สั่งซื้อเซ็นรับทราบให้เป็นหลักฐานเสมอไม่ว่าจะดาราดังไปติดต่อ หรือคนทั่วไปก็ตาม เพื่อให้รับทราบว่ามีการค้าขายกันจริงนั่นเองแสดงความบริสุทธิ์ใจทั้งสองฝ่ายตกลงกันอย่างด้วยดี ไม่อย่างนั้นก็จะเกิดปัญหาวุ่นวายภายหลังอย่างน้อย ถ้าผิดสัญญาก็ว่าไปตามหลักฐานที่มีการซื้อขายด้วยปากเปล่าเป็นอะไรที่ไม่แน่นอน และมีความเสี่ยงที่อาจจะถูกปิดได้นั่นเอง